สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC พาสาวอุ้มออกเที่ยว เด้อคุณนายก็สิไป ออกเที่ยวค่ะวันนี้ ไปกับพี่ไป ออกหาเลาะ ไปเลย ยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยก็ย่างนะกุน สาวมีตัง ถ้ามีตังก็ไปน้ำกุน ไปไป <laughs> ย่านตัวใหญ่ ย่านตัวใหญ่เพียงจังลุกไปพุ่น
น้ำบ่
น้ำใส น้ำสา
สายไหน
เออใสใสแห้ง ไป พากันไปทางใดก็ไป เด็กน้อย ไปไป ไปกับพี่ป้าย ไปเลย ตรงไปเลย เด็กหน่อย พี่น่ะ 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 พี่ป้ายอยู่พี่ <laughs> เออ ตังเอ้ย มีสร้างเขาบ่ล่ะทั้งหนา หึ บ่มี ไป มีฝูงสุนัข เอิ้นน้องไว้เอิ้นน้องไว้อย่าได้ยินหมู่เขา ไปไปไป ยังละพ่อใหญ่อุ่น
มาใส่เบ็ดพาอุ้มบุญมาใส่เบ็ด
พ่อบุญมาใส่เบ็ด โอ้ย เงี้ยหยัง
เทวดา
เงี้ยเทวดา
มาไปมาใส่
พี่ไปทางพี่ไปป้องพี่
ไปทาง
ไปมาทางพี่ นี่แม่ไปปองข้างๆนี่แม่ เอาไปทางไหนก็ไป พุ่นเดพุ่นปลา องลงเองเลงอยู่ในน้ำพุ่น <laughs> ปลาองลงเองเลงในน้ำนั่น เอาตัวใหญ่ๆ จับเบ็ดให้พ่ออูดว่ะ ถือขั้นไว้ ยังไปสิเป็นคนเสียบ <laughs> เอาวางนี่เพิ่นสิบ่มาสร้างลงน้ำติ อุ้มพาพี่ป้ายมาใส่เบ็ด ติ โอ้ยเนาะ พุ่นค่ะคุณนายเส้นนี้เขามาประจำ สาน้ำส่วนตัวคุณนายนี่แหละค่ะ สาบักใหญ่เลยสาน้ำคุณนาย ไปแล้วทั้งพุ่นพุ่นไป พูนคุณนายอยู่ฝั่งพุ่นค่ะ ไปพี่น่ะไปนี่น่ะเออ เดี๋ยวจะค่อยวนมา ถืออันนั้นมานั่น ไป เด็กหน่อย ได้ปลา ปลาตัวบักไง <laughs> ไปแล้วค่ะ กินหญ้าถ่าเลยล่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ช่วงแรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ สาวอุ่มกับพี่ป้าย พอพามาหาใส่เบ็ด คุณนายเขาบอกว่า สาส่วนตูเขา สาประจำของคุณนาย น้ำนี่ก็ลึกแห้งค่ะนี่ น้ำลึก <laughs> เดินนำหน้าด้วยคุณนายนะคะ คุณนายหูเส้นทาง อุ้มเอ้ย คุณนายมาประจำ คุณนายบยาน คุณนายมาประจำหูทาง ฝั่งทางด้านนู้นก็มีนะคะ ช้าง พูนทั้งพูนก็มีค่ะ พูนผูกไว้
เออไม่ใช่
ฮะ เป็นจังไดล่ะสาว บ่เคยมาติงวกซ้ายงวกขวาอยู่ กินเป็นบ่ ฮะกินเป็นบ่ หยามายาลาบกินเป็นบ่
ปลาตายมัน
ฮะ
ปลาตาย
ประกบพี่ป้ายไว้บ่ห่างเลยค่ะ ย่านหาย ใส่
ให้ด้วย จับบุ้งอ่ะ
บ่แม่นไม้ไผ่เขามาสิดเบ็ดติ สิดเบ็ดกบเนาะ บ่ใส่เบ็ดกบ มีกบบ่แถวนี้น้ำไห้หน้าผุนแล้วจังสิมี ยาวแห้งเพิ่นเอามาสิดปลาแล้ว
ปลา
<laughs> ดูลูกสาวนะคะ พุ่นน่ะพี่ป้ายพุ่นแม่ นี่บักเล็บแมวค่ะ บ่ทันออกดอก น้ำเล็บแมว นี่ค่ะต้นบักเล็บแมวพี่น้อง
มันออกหน่วยบ่
บ่ทันออกดอกบ่ทันถึงหนา นาเกี่ยวเขาเนาะค่ะเนาะ สมๆหวานๆโอ้ยกินกับบักเกียวน้ำแซ่บ โอ้เจ้ามือเฮาไปเก็บบักอันนั้นได้เป็นหยัง บักอีหยังก็สมหม้อมีบ่
นี่ไป
บักสมหม้ออยู่พูนน่ะหม่องเฮาไปเก็บตะเกีย ตรงลานแสดงแหม สามมรกตเขาเนาะ สาประจำ
เอาหุ่น ลงไปลงไป ลงไปเลย ลงไป ไปลงไป
<laughs> โอ้ยโอ้ยบ่กล้าอาบ <laughs> เออเล่นต่ำๆมันเออเล่นต่ำๆ เล่นน้ำตื้นๆ เอา เออหดให้น้องแน่ <laughs> เอาคือคักแล้วคือคักแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เออทั้งพุ่นก็ลงแช่น้ำเลย สาส่วนตัวเนาะ มาประจำ มากับบ้านพี่บัว บ่กล้าลงเลยค่ะคนงาม <laughs> ไปไปไป เออไปต่อ ปุ่นคุณนาย <laughs> ช้างลงมาเล่นน้ำนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนี้ก็มีพี่น้องนี่ฝั่งนี้เพิ่นก็กำลังลง ฝั่งนี้ก็มีนี่ตัวน้อยๆ <laughs> อย่าลงเลิกเด้อ ลงน้ำตื้นๆ <laughs> ตัวใหญ่ พุ่นฟังทางพุ่นก็มีค่ะ พุ่นไกลๆ พุ่น ไปก็ขึ้นมาบะ
จมน้ำ จมน้ำเลย
ผู้ใดจม
บ่กล้าลง
บ่กล้าลง
เอาส่ำนั้นล่ะ เลิกหลาย ย่านน้ำ น้องตัวน้อยนำ โอ้ย เบ็ด เบ็ด มา มา โอ้ย ม่วนแล้ว เออ เล่นข้างน้ำก็ได้ดอก ต้องลงเลิกดอก <laughs> น้องตกใจ <laughs> ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรนะคะ ที่ให้น้องๆ ได้มีพื้นที่อยู่นะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีครับ